สวัสดีจ้าเจอเจอกับจอย Channel จ้า มื้อนี้จอยก็สิมานำเสนอเมนู ตำกุ้งหมึกจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมจอยก็ฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เห็นคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองจ้าเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าตำกุ้งหมึกสูตรจอย Channel นี่มีหยังแน่ใส่หยังแน่จ้าคือจอยก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะคือกุ้งกับหมึกนี่จอยก็ได้ ไอ้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ก็นี่เป็นกุ้งกับหมึกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือมีกระเทียมจ้ามีพริกแล้วก็มะเขือเทศนะจ๊ะเนาะแล้วก็มะนาวจ้า แล้วก็สิมีน้ำตาลปี๊บจ้านี่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ชูรส น้ำปลาจ้าแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลยจ้า มาเริ่มตำกันเลยเนาะจ้ะเนาะใส่ พริกลงไปจ้า เผ็ดๆเลยจ้าแต่ว่าความเผ็ดนี่เอาตามความต้องการเด้อจ้าเด้อถ้าผู้ใดแบบว่ากินเผ็ดหน่อยก็อาจสิใส่พริกหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็พริกหลายๆเลยจ้า จอยก็สิใส่พริกหลายๆจ้าสิได้แบบเผ็ดๆรสชาติแบบแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ พอตำพริกละเอียดแล้วก็เราสิมาเริ่มปรุงกันเลยเนาะจ้ะที่นี่ ปรุงกันเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะจ้ะเนาะนี่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะ แล้วก็เติมด้วยชูรสจ้าใส่ชูรสลงไป ก็ หั่นมะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะ หั่นมะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็เติมด้วยน้ำมะนาวจ้ะทีนี้ใส่มะนาวลงไปจ้ะ บีบมะนาวลงไปจ้ะนี่ แซ่บๆเลยจ้ะเมนูนี่ ตำกุ้งหมึกจ้า หลังจากใส่มะนาวลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็เติมด้วย น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้ะเนาะใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ไอ้ตำตำส่วนผสมให้เข้ากันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ โขกโขกโขกส่วนผสมให้เข้ากันจ้า เฮาใส่ส่วนผสมอิหยังเรียบร้อยตำส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยเฮาก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าได้รสชาติตามที่เฮาต้องการบ่ แต่ว่าจอยสิเอารสชาติแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็สิมาเติมกุ้งหมึกที่เฮาลวกเนี่ย ลงไปเนาะจ้ะเนาะใส่กุ้งหมึกที่เฮาลวกเรียบร้อยนี่ลงไปจ้านี่ ใส่ลงไปเลย กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะมื้อนี้ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะค่อยๆตำจ้ะเดี๋ยวกุ้งกับหมึกสิแบบสิละเอียดเนาะเกินไปเนาะจ้ะเนาะค่อยๆเอาแบบ ทัพพีคนคนคนจ้ะ นี่ สามรสจ้าเผ็ดเปรี้ยวหวานเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เดี๋ยวต่อไปก็สิมาทำการใส่จานเนาะจ้ะเนาะพร้อมเสิร์ฟจ้า ใส่จานกันเลยจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจ้า แซ่บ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 จ้า สีสันน่ารับประทานจ้าหอมหอม อันนี้คือสามรสเด้อจ้าเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้า สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลยจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเมนูตำกุ้งหมึกสูตรจอย Channel จ้า สามรสจ้าทุกคนนี่จ้าสีสันหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า กุ้งกับตัวใหญ่ๆหมึกกับตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่คือสามรสเนาะจ้ะเนาะสามรสจ้าเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้า มีส้มตำก็ต้องมีผักแก้มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้านี่คือผักแก้มจ้าผักแก้มก็บ่มีหยังหลายจ้าผักแก้มก็สิมี มะเขือมีแตงมีถั่วฟูจ้ากินกับตำกุ้งหมึกเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ามากินเมนูตำกุ้งหมึกกับน้องจอยเด้อจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จอยก็ขอฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เห็นคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า